อากาศเย็นสบายแล้วก็แบบมีความสุขเนาะเส้นใยเห็ดก็เหมือนกันครับผมเส้นเห็ดก็ต้องการการสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่ดอกเห็ดที่ทุกๆคนครับขอบคุณครับผม ก็จะเป็นลักษณะของก้อนเห็ดที่เราจัดวางนะครับมีลมถ่ายเทได้สะดวกสบายนะครับนะถ่ายเทสะดวกสบายนะครับก็เหมือนกับชีวิตของเราเหมือนกันเนาะอากาศเย็นสบายแล้วก็แบบมีความสุขเนาะเส้นใยเห็ดก็เหมือนกันครับผมเส้นเห็ดก็ต้องการการสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่ดอกเห็ดที่นี้เข้าไปลงเปิดดอกกันแล้วครับผม ก้อนเห็ดที่เราเปิดดอกก็จะเอา จุกพลาสติกออกครับนะก็มีบางส่วนที่กำลังออกดอกเลยนะครับนะครับก็ขนก้อนเห็ดนี้เข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับผมนะ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการทำงานนะครับว่าทำงานทุกอย่างเราก็ต้องทำเต็มที่ของเรานะครับก้อนเห็ดที่นี้เข้าไปลงเปิดดอกกันแล้วครับผม ก้อนเห็ดที่เราเปิดดอกก็จะเอา จุกพลาสติกออกครับนะก็มีบางส่วนที่กำลังออกดอกเลยนะครับนะครับก็ขออกดอกแล้วเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกดีเนาะสภาพอากาศข้างนอกนะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ชอบลักษณะอากาศแบบเย็นมีใส่ตะกร้าไว้มีรถเข็นนะครับบนนี้บุญเรียงเสียงใสทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับผมทำงานแต่เช้าอากาศก็ดีดีครับทำงานวันนี้นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นอันนี้ก้อนนี้คือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเส้นใยเห็ดก็จะเจริญเติบโตไปถึงข้างล่างของ ถุงเห็ดนะครับผมนะก็จะทำให้เห็ดนะ นี่คือก้อนเห็ดครับก้อนเห็ดก็ที่ที่ชื้นนะครับชอบอากาศเย็นชื้นนะบุญเรียงก็จะให้ดูเรื่องของสภาพตัวที่บริเวณเดินเต็มข้างล่างถุงแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีดอกเห็ดที่ออกแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะนี่แหละคนทำฟาร์มเห็ดก็จะมีความสุขเมื่อเราเห็นดอกเห็ดออกมานะครับนะ เดินเต็มข้างล่างถุงแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีดอกเห็ดที่ออกแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะนี่แหละคนทำฟาร์มเห็ดก็จะมีความสุขเมื่อเราเห็นดอกเห็ดออกมานะครับนะที่จัดเก็บก้อนเห็ดให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับบริเวณต้องมีการถ่ายเทของอากาศได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะอากาศเย็นอากาศเย็นสบายแล้วก็แบบมีความสุขเนาะเส้นใยเห็ดก็เหมือนกันครับผมเส้นเห็ดก็ต้องการการสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่ดอกเห็ดที่ทุกๆคนครับขอบคุณครับผม ไปพร้อมๆกันนะครับเราก็จะเอาตรงที่เป็นจุกออกนะครับนะจุกพลาสติกออกก็จะเห็นเส้นใยสีขาวๆเส้นใยสีขาวๆก็คือก็จะเป็นผลเข้าไปลงเปิดดอกแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ทยอยขนไปต่อนะครับผมเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะครับนะกิจกรรมที่ทำวันนี้ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จครับนะครับผมออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆครับ เส้นใยเห็ดก็จะเดินเติบโตนะครับผมนะฮะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเส้นใยเห็ดที่เราใส่ไว้ได้ประมาณสักครึ่งเดือนแล้วนะครับผมนะครึ่งเดือนนะครับเพราะว่าเพราะว่าก้อนเห็ดพร้อมที่จะเปิดดอกนี้ก็ต้องเขาก็จะดันออกดอกออกมาครับผมก็จะเป็นลักษณะของก้อนเห็ดที่เราจัดวางนะครับมีลมถ่ายเทได้สะดวกสบายนะครับนะถ่ายเทสะดวกสบายนะครับก็เหมือนกับชีวิตของเราเหมือนกันเนาะที่จัดเก็บก้อนเห็ดให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ไปพร้อมๆกันนะครับบริเวณต้องมีการถ่ายเทของอากาศได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะอากาศเย็นนะก็จะเป็นลักษณะของก้อนเห็ดที่เราจัดวางนะครับมีลมถ่ายเทได้สะดวกสบายนะครับนะถ่ายเทสะดวกสบายนะครับก็เหมือนกับชีวิตของเราเหมือนกันเนาะใส่เส้นใยเห็ดเข้าไปใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับนะก็จะเป็นก้อนลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะของก้อนเห็ดที่เราจัดวางนะครับมีลมถ่ายเทได้สะดวกสบายนะครับนะถ่ายเทสะดวกสบายนะครับก็เหมือนกับชีวิตของเราเหมือนกันเนาะอากาศเย็นสบายแล้วก็แบบมีความสุขเนาะเส้นใยเห็ดก็เหมือนกันครับผมเส้นเห็ดก็ต้องการการสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่ดอกเห็ดที่พัก เส้นใยเห็ดก็จะเดินเติบโตนะครับผมนะฮะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเส้นใยเห็ดที่เราใส่ไว้ได้ประมาณสักครึ่งเดือนแล้วนะครับผมนะครึ่งเดือนนะครับ ออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆเพราะว่าเพราะว่าก้อนเห็ดพร้อมที่จะเปิดดอกนี้ก็ต้องเขาก็จะดันออกดอกออกมาครับผมเห็ดนะครับผมเป็นจะเป็นดอกเห็ดต่อไปในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้แล้วครับทุกๆคนครับให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกับบุญเรียงเสียงใสให้มีบางก้อนแล้วครับที่ออกดอกแล้วนะครับผมมีใส่ตะกร้าไว้มีรถเข็นนะครับวันนี้บุญเรียงเสียงใสทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับผมทำงานแต่เช้าอากาศก็ดีดีครับทำงานวันนี้นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับอ้าวเราก็จะเอาตรงที่เป็นจุกออกนะครับนะจุกพลาสติกออกก็จะเห็นเส้นใยสีขาวๆเส้นใยสีขาวๆก็คือก็จะเป็นผลเข้าไปลงเปิดดอกแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ทยอยขนไปต่อนะครับผมเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะครับนะกิจกรรมที่ทำวันนี้ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จครับนะครับผมออกดอกแล้วเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกดีเนาะสภาพอากาศข้างนอกนะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ชอบลักษณะอากาศแบบเย็นอันนี้ก้อนนี้คือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเส้นใยเห็ดก็จะเดินเติบโตไปถึงข้างล่างของ ถุงเห็ดนะครับผมนะก็จะทำให้เห็ดนะ นี่คือก้อนเห็ดครับก้อนเห็ดก็ที่ที่ออกดอกแล้วเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกดีเนาะสภาพอากาศข้างนอกนะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ชอบลักษณะอากาศแบบเย็นครับทุกๆคนครับขอบคุณครับผม ครับเส้นใยเห็ดก็จะเดินเติบโตนะครับผมนะฮะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเส้นใยเห็ดที่เราใส่ไว้ได้ประมาณสักครึ่งเดือนแล้วนะครับผมนะครึ่งเดือนนะครับ ชื้นนะครับชอบอากาศเย็นชื้นบุญเรียนก็จะให้ดูเรื่องของสภาพตัวที่บริเวณที่จัดเก็บก้อนเห็ดให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับบริเวณต้องมีการถ่ายเทของอากาศได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะอากาศเย็นนะเดินเต็มข้างล่างถุงแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีดอกเห็ดที่ออกแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะนี่แหละคนทำฟาร์มเห็ดก็จะมีความสุขเมื่อเราเห็นดอกเห็ดออกมานะครับนะ มีใส่ตะกร้าไว้มีรถเข็นนะครับวันนี้บุญเรียงเสียงใสทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับผมทำงานแต่เช้าอากาศก็ดีดีครับทำงานวันนี้นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นชื้นนะครับชอบอากาศเย็นชื้นบุญเรียงก็จะให้ดูเรื่องของสภาพตัวที่บริเวณเพราะว่าเพราะว่าก้อนเห็ดพร้อมที่จะเปิดดอกนี้ก็ต้องเขาก็จะดันออกดอกออกมาครับผม กิจกรรมยามเช้าวันนี้ของบุญเรียงเสียงใสครับผมก้อนเห็ดก็ออกดอกแล้วครับก้อนเห็ดออกดอกทำไงต่อไปครับก็ต้องขนก้อนเห็ดมันเข้าไปลงเปิดดอกแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ทยอยขนไปต่อนะครับผมเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะครับนะกิจกรรมที่ทำวันนี้ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จครับนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าก้อนเห็ดพร้อมที่จะเปิดดอกนี้ก็ต้องเขาก็จะดันออกดอกออกมาครับผม กิจกรรมยามเช้าวันนี้ของบุญเรียงเสียงใสครับผมก้อนเห็ดก็ออกดอกแล้วครับก้อนเห็ดออกดอกทำไงต่อไปครับก็ต้องขนก้อนเห็ดนี้ กิจกรรมยามเช้าวันนี้ของบุญเรียงเสียงใสครับผมก้อนเห็ดก็ออกดอกแล้วครับก้อนเห็ดออกดอกทำไงต่อไปครับก็ต้องขนก้อนเห็ดนี้นี่ก้อนเห็ดที่เราวางไว้นะครับใส่ตะกร้านะครับ นี่ก็คือก้อนเห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับนะก็คืออันนี้เป็นจุกนะที่เราเอาเอาออกนะครับผมนะขนเข้าไปลงเปิดดอกแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ทยอยขนไปต่อนะครับผมเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะครับนะกิจกรรมที่ทำวันนี้ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จครับนะครับผมคนครับนะครับ ภารกิจของบุญเรียงก็ทำให้แบบแล้วเสร็จในแต่ละวันแต่ละวันเนาะเพราะว่า เรามีงานหลายอย่างที่เราต้องทำนะครับวันนี้ก็เราต้องทนออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆเส้นใยเห็ดเข้าไปใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับนะก็จะเป็นก้อนลักษณะอย่างนี้นะครับ เดินเต็มข้างล่างถุงแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีดอกเห็ดที่ออกแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะนี่แหละคนทำฟาร์มเห็ดก็จะมีความสุขเมื่อเราเห็นดอกเห็ดออกมานะครับนะที่จัดเก็บก้อนเห็ดให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับบริเวณต้องมีการถ่ายเทของอากาศได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะอากาศเย็นนะออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆเดินเต็มข้างล่างถุงแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีดอกเห็ดที่ออกแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะนี่แหละคนทำฟาร์มเห็ดก็จะมีความสุขเมื่อเราเห็นดอกเห็ดออกมานะครับนะ มีใส่ตะกร้าไว้มีรถเข็นนะครับบนนี้บุญเรียงเสียงใสทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับผมทำงานแต่เช้าอากาศก็ดีดีครับทำงานวันนี้นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นในเส้นใยเห็ดเข้าไปใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับนะก็จะเป็นก้อนลักษณะอย่างนี้นะครับที่จัดเก็บก้อนเห็ดให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับบริเวณต้องมีการถ่ายเทของอากาศได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะอากาศเย็นนะครับไฟสัญญาณเห็นเห็ดเต็มก็พร้อมออกดอกครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมให้บุญเรียงเสียงใสมาโดยตลอดนะครับ ก้อนเห็ดพร้อมออกดอกแล้วนะครับชื้นนะครับชอบอากาศเย็นชื้นบุญเรียงก็จะให้ดูเรื่องของสภาพตัวที่บริเวณคนครับนะครับ ภารกิจของบุญเรียงก็ทำให้แบบแล้วเสร็จในแต่ละวันแต่ละวันเนาะเพราะว่า เรามีงานหลายอย่างที่เราต้องทำนะครับวันนี้ก็เราต้องทนคนครับนะครับ ภารกิจของบุญเรียงก็ทำให้แบบแล้วเสร็จในแต่ละวันแต่ละวันเนาะเพราะว่าเรามีงานหลายอย่างที่เราต้องทำนะครับวันนี้ก็เราจะขนก้อนเห็ดนี้เข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับผมนะ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในการทำงานนะครับว่าทำงานทุกอย่างเราก็ต้องทำเต็มที่ของเรานะครับก้อนเห็ดที่นะเมื่อสัญญาเห็นเห็ดเต็มก็พร้อมออกดอกครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมให้บุญเรียงเสียงใสมาโดยตลอดนะครับ ก้อนเห็ดพร้อมออกดอกแล้วนะครับทุกๆคนครับขอบคุณครับผม กิจกรรมยามเช้าวันนี้ของบุญเรียงเสียงใสครับผมก้อนเห็ดก็ออกดอกแล้วครับก้อนเห็ดออกดอกทำไงต่อไปครับก็ต้องขนก้อนเห็ดนี่ในก้อนเห็ดที่เราวางไว้นะครับใส่ตะกร้านะครับ นี่ก็คือก้อนเห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับนะ ก็คืออันนี้เป็นจุกนะที่เราเอาเอาออกนะครับผมนะออกดอกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขนเข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับทุกๆก้อนเห็ดนี้เข้าโรงเปิดดอกให้เรียบร้อยนะครับผมนะ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในการทำงานนะครับว่าทำงานทุกอย่างเราก็ต้องทำเต็มที่ของเรานะครับก้อนเห็ดที่คนครับนะครับ ภารกิจของบุญเรียงก็ทำให้แบบ